ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นใบสะพายข้างนะคะ ตัวนี้เขาจะมีสายมาให้2สายนะคะ คือสายโซ่นะคะ สายโซ่เขาก็จะยาวประมาณนี้นะ แล้วก็อีกสายหนึ่งเขาก็จะเป็นสายหนังนะคะ สายหนังสำหรับสะพายข้าง ตัวนี้ก็จะปรับระดับได้นิดหน่อยนะ ปรับระดับได้จากด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ นี่นะคะสะพายแล้วก็ใบเล็กๆนะคะ ไซส์ประมาณนี้ก็สามารถใส่มือถือได้นะคะ แต่ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวไม่ได้นะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้ เดี๋ยวนุ่นให้ดูด้านในกันนะคะ ด้านในเขานะคะ ก็จะเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีช่องโล่งๆให้1ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้2ใบนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ เป็นกำมะหยี่นะคะ ข้างในเป็นกำมะหยี่ ตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าใบนี้เขาก็สวยนะคะ เขาก็จะมีลูกเล่นมีหมุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องเพิ่มให้อีก1ช่องนะคะสำหรับใส่ของนะ ก็ใส่ได้เล็กๆนะคะ นี่นะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ใบนี้ของจริงสวยมากเลยนะคะ เป็นสีดำนะ สีดำนะคะ